เดี๋ยวนี้คนดี กินปลาเยอะๆนะยายกินปลากินไข่เยอะๆนะคะคุณยายขา คุณยายดอกไม้เจ้าขา สวัสดีนะคะทุกคนยายสวัสดีทุกคนหน่อย
สวัสดีทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยายคุณหนึ่งสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะ กินข้าวด้วยกันเถอะ
สวัสดีทุกคนนะคะ ยายดอกไม้มาแล้วค่ะวันนี้มีต้มยำปลาค่ะ มีผักต้มมีน้ำพริกน้ำปลาเจ้าค่ะ แซ่บบ่ยาย
อืม
ตรงพื้นท้องเนี่ยน่ากิน ระวังก้างด้วยนะเจ้าค่ะ
ปลาเยอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เหรอ
ว่าไงคะ
นี่บอกไว้ แล้วก็จะทำเมื่อไหร่คั่วถั่วคั่วเออคั่วถั่วอะคั่วพริก หอมกระเทียมอ่ะ
ยังค่ะยัง
ละเอียดก็จะไป
ยังค่ะแล้วเดี๋ยวจะ
วันไหนวันไหนบอกมา
จ้า
ประมาณ
ถ้ายังค่ะตอนนี้ค่ะถ้าทำแล้วเดี๋ยวจะบอกไปนะเจ้าค่ะ
อ๋อถ้าทำจะบอกนะจ๊ะคะ
จ้า
เฮ้ยอีเดิม
ว่าไงคะ
ได้ห้าแปดแล้ว
นานเขามันจัง เขามันดวงดีอะ
นานเลยได้
ได้เยอะไหมล่ะ
โดนเรียกเรากินเบียร์ไหม อ่ะคุณก็อยากได้เปิดคนเนี่ย
ไข่
กำตอนนี้กำลังไลฟ์อยู่ป่ะ
อ๋ออะไรอะไรโอเคโอเค
จ้าจ้า
ไข่ได้ตังค์
เขาก็ถูกหวยกันนะสิเขาก็โทรมาบอกว่าเขาถูกหวยกันนะสิคุณยาย สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
ยายทานข้าวอะไรคะวันนี้ ทานข้าวกับอะไรคะคุณยาย
ผักต้มปลาต้ม
ผักต้มปลาต้มนะคะ วันนี้คุณยายดอกไม้ทานผักต้มปลาต้มนะคะอย่าลืมไข่ต้มนะคะคุณยาย สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนนะจ๊ะสวัสดีทุกคนจ้ะ มื้อเช้ายายดอกไม้วันนี้นะจ๊ะต้มยำปลาจ้า ต้มยำปลา มีถั่วฝักยาวต้มมะเขือต้ม แล้วก็มีไข่ต้ม คุณเพนบอกยายทานพร้อมกันเลยค่ะ <laughs> คุณเพนทำอะไรทานคะต้มปลาน่ากินจังอยู่เวรอยู่เลยจ้าออกสี่โมงเย็น <laughs> ออกสี่โมงเย็นเลยเหรอพี่ตาหู ขอบคุณนะคะดอกกุหลาบขอบคุณค่ะ เห็นยายกินแล้วหิวเลยมากินกับยายกันเถอะวันนี้คุณหนึ่งมีเสียงสองเสียงสามค่ะ <laughs> มีเสียงสองเสียงสามเลยใช่ไหมอร่อยไหมครับคุณยายก็ค่อยทานค่ะคุณยายคุณยายทานน่าอร่อยจังค่ะ
อร่อย อร่อย อร่อยค่ะ
ยายสวยจังครับ ยายกินอร่อยผมหิวเลยเนี่ย กำลังกลับครับคุณหนึ่ง <laughs> เคาะจอเคาะใจค่ะขอบคุณค่ะ เคาะจอให้กันหน่อยนะคะเคาะจอกันหน่อยค่ะเคาะจอเป็นกำลังใจให้ยายหน่อยนะคะทุกคน ทุกคนขา ทุกคนที่น่ารักกันทุกคนเลยเคาะจอให้หน่อยนะเจ้าขา ไข่ต้มค่ะกินไข่ต้มใช่ไหม อาหารเลิศหรู คือไข่ต้ม ยายเขาก็ชอบกินกินไข่ต้มเนี่ยเขายายเขาถึงได้สวยวันสวยคืนอย่างเงี้ยคุณหนึ่งกตัญญูมีแต่ความเจริญค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลย วันนี้ทำเสียงสวยจ้ะน้องหนึ่ง <laughs> ทำเสียงสวยใช่ไหมทำเสียงสวยขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ยังไม่ลืมกันนะคุณหนึ่งไม่ลืมไม่ลืมลืมได้ยังไงไม่ลืม เอฟ ซี ทุกคนเลยรักทุกคนนะคะคิดถึงกับข้าวบ้านๆสงกรานต์ไม่ได้กลับอ๋อ ยายอายุยืนนะคะขอบคุณค่ะไข่ต้มคือสุดยอด บอกคุณยายแบ่งให้ผมด้วย <laughs> ยายก็บอกให้แบ่งให้เขากินมั่งคุณยายไม่ยอมกินไข่เลยวันเนี้ย เขาเห็นนะยาย
มามากินด้วยกันเยอะ
เขาเห็นนะว่ายายยังไม่กินไข่อ่ะต้องกินให้ดูหน่อย
<laughs> จะไข่ขาว
กินข้าวน่าอร่อยทุกมื้อเลยจ้าขอบคุณจ้า ฮัลโหล ก๊อฟมาเอาได้แล้วเขากำลังมา สวัสดีนะจ้าสวัสดีทุกคนเลยจ้ากับข้าวยายดอกไม้วันนี้ก็มีแค่นี้นะจ้านี่จ้า น้ำพริกน้ำปลานะจ๊ะ หอมกระเทียม พริกแดงคั่ว โขกบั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 กไม่กี่เทียก พอไม่ต้องละเอียดมาก บีบมะนาวไปหน่อยน้ำตาลหน่อยเอาน้ำตาลใส่ให้ยายนิด ส่วนของเราเราแบ่งไว้แล้วเราไม่ใส่น้ำตาล ยายใส่หน่อยชูรสไม่ต้องใส่ อร่อยไหมคุณยาย
เออค่ะ
เดี๋ยวตักให้ค่ะคุณยายปลากินเยอะๆชอบชอบให้กินเยอะๆ นี่ ปลากาอร่อยนี่ก้างนะจ๊ะยายจ๋า คุณยายต้องระวังก้างด้วยนะจ๊ะเผื่อหลานเลือกให้ไม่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 หมดคุณยายต้องระวังด้วย เดี๋ยวเอาน้ำพริกให้เขาก่อนแป๊บนึงเขามารับน้ำพริก
ใครเนี่ย
กอบแก้วอะสิ กอบแก้วลูกสะใภ้ใครละลูกสะใภ้ยี่ดอกไม้หรือเปล่าล่ะ
ไปรับให้ใครเอาไปให้ใครก็
คนเขาสั่งน้ำพริกเขามานัดรับก็ให้กอบแก้วเอาไปให้ไง
โอ้
คุณยายกินหน้าอร่อยคุณยายที่บ้านไม่ค่อยจะกินข้าวให้เลย ให้คุณยายดอกไม้กินเผื่อไหมคะ ยายหลานน่ารักอุ้ยขอบคุณค่ะ
ก็ไม่ค่อยหิวข้าว
ไม่ค่อยหิวข้าวใช่ไหม
ปากกานี่ตัวใหญ่มันซื้อมาตัวเลยเหรอ
ใช่ซื้อมาตัวเลย วันนี้ไม่ได้ใส่บาตรด้วยตื่นสายก็ขยักท่อนห่างไว้ท่อน เอาไว้ใส่เกลือทอดหรือไง ยายทานเผื่อหนูหนึ่งคำจ้าเอาน้ำพริกกับถั่วต้ม เอาเอาทานเผื่อหน่อยยายเอาน้ำพริกกับถั่วต้มหน่อยเออเนี่ยอันนี้เผื่อเขา คุณยายอยู่จังหวัดอะไรจังหวัดไหนครับ
จังหวัดพิษณุโลก
พิโลกธานีศรีสโมสรอันนี้นะจ๊ะอันนี้ยายทานเผื่อแล้วนะ จิ้มเข้าไปเลยไม่ต้องเกรงใจใคร บ้านเราเอง นั่นเชียว นี่เผื่อแล้วใช่ไหมยายเผื่อไหม ยายทานเผื่อแล้วนะจ๊ะน้ำพริกกับถั่วต้มถั่วเราก็ต้องต้มให้เละๆเลย ยายอย่าลืมกินไข่ต้มนะคะ จะได้แข็งแรงค่ะคุณยาย กินไข่เยอะๆกินให้หมดลูกนะยาย
โลก
กินไข่หมดลูกกินปลาหมดชิ้นนี่สุดยอดแล้ววันนี้ไม่ปวดเข่าแน่ถ้ากินได้อะ เชื่อสิหลานบอกอะไรต้องเชื่อ
กินไม่ได้สิ
ต้องกินให้ได้อยู่วัดโบสถ์หรือเปล่าจ๊ะยาย ไม่ใช่จ้าไม่อยู่หรอกจ้าวัดโบสถ์ <laughs> อยู่ใกล้กันเลยบ้านพี่อยู่กำแพงเพชรอ๋อกำแพงเพชรก็ไม่ไกลกันเนาะ ยายเจริญอาหารจัง กินไปไม่ไม่ต้องอายลูกหลานจ้ายาย
อืม
ตามสบายพี่ตาก็บอกตามสบาย
ไม่อายแล้ว
ไม่ต้องอาย กินได้เป็นของเรา ถ้าวันไหนกินไม่ได้เมื่อไหร่เสียทีพระ ใช่ไหม สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนนะเจ้าค่ะ
อืม
<laughs> วันนี้อารมณ์ดีอะ <laughs> เมื่อคืนนี้เขาว่าฝนตกเราก็ไม่รู้
ที่ไหนแล้ว
ที่บ้านเราอะสิ
ไม่ไม่เปียก
มันก็เลยเบาร้อนหน่อยแล้วมันก็ไม่เบานะ
ไม่เปียกที่ไหนอ่ะ
โมขอบคุณจ้ายายอิ่มเลยน้ำพริกกับถั่วต้ม
อืม
<laughs> อร่อยไหมน้องโม ยายกินหน้าอร่อยจังค่ะขอบคุณค่ะ เขาว่าฝนตกกันเมื่อคืนนี้เราก็ไม่รู้เรื่อง ตกหรือไม่ตก
ตกมันตกไม่เห็นเปียกเลย
สวัสดีครับยาย
ไม่เห็นเปียกกันนะ
ไม่เห็นเปียก
อืม
คงจะตกน้อยสิยายจ๋า เอาปลาอีก
มีป่ายังมี
เนี่ยข้าวอย่าไปกินหมดได้กินปลาเยอะๆกินปลานะมันจะกินปลาก็กินไข่อะพวกเข่าเนี่ยมันจะเบารู้ไหมเล่ามันมีโปรตีนช่วยซ่อมแซมสิ่งที่สึกหรอในร่างกายดอกไม้ฟังคุณหมอนะคะ สวัสดีครับคุณยายสวัสดีคุณยายคุณยายอายุเท่าไหร่ครับ
เก้าสิบสาม
ยายอายุเก้าสิบสามแล้วนะแต่บอกยายบอกว่ายังเตะปิ๊บดังใช่ไหม เดี๋ยววันนี้จะให้ยายเตะปิ๊บสักหน่อย <laughs> วันนี้เราก็ต้มยำปลาปลากาใครเคยกินปลากาบ้างคล้ายๆพวกปลาตะเพียนปลาไนอะไรที่ตัวมันดำๆอ่ะ สวัสดีค่ะคุณยายบางคอมเมนต์อ่านไม่ทันขอโทษนะเจ้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคน ยายชวนเขากินข้าวมึงสิ
กินข้าวด้วยกันเถอะ
นี่ก็จะว่าเราใจจืดใจดำนะยาย
มากินข้าวด้วยกันเถอะ
ขอบคุณดอกกุหลาบด้วยนะคะพี่ตาขาขอบคุณมากๆค่ะ
มีต้มปลามีผักต้มนี่ เรากินด้วยกัน
พี่หนึ่งน่ารักมากค่ะกลางวันมีเมนูยังคะไม่มีค่ะก็นี่แหละค่ะต้มปลาพี่ทำเช้ากินได้ทั้งวันไม่ทำอะไรแล้วน้องเอ้ยต้มปลาหม้อแบะกลางวันยายจะกินแล้วก็อุ่นให้ร้อนๆหน่อยหนู ทำเช้ากลางวันเย็นก็ไม่ไหวแล้วจ้า <laughs> ทำไมคุณยายไม่ใช้ช้อนครับ เขาถามทำไมคุณยายไม่ใช้ช้อนครับ
เปิดเอาเหรอ
เออทำไมไม่ใช้ช้อน
เปิดนี้มันเหมาะนั่นดี
มันเหมาะนั่นดีนะจ๊ะ ยายกินหน้าอร่อยจังหิวเลยยายเอาข้าวไข่ต้ม อะไรนะ อ่านไม่ทันจ้าเป็นกำลังใจให้ยายกับน้องหนึ่งจ้าขอบคุณค่ะพี่ตาขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยทำอาหารเก่งจังค่ารักเลยขอบคุณค่ะก็นี่แหละก็ทำได้อย่างนี้เนี่ย บ้านๆเรากินอย่างนี้ ต้มยำน้ำพริกน้ำพายไป ใช้มือกินอร่อยจ้าใช่ก็ยายเขาก็เคยมาตั้งตั้งกันเล็กกันน้อย สมัยก่อนก็ค่อยมีช้อนมีชามอะไรกันแล้ว ใช่ไหมยาย
อืม
สมัยก่อนใช้ช้อนอะไรอะ
ช้อนไม่ค่อยมี
เหรอ อย่าว่าก็ยายเลยฉันก็มือ มันถนัดแบบนี้
มันมันเหมาะ
มันมันเหมาะอืม กินมือหน้าอร่อยดีกว่าค่ะขอบคุณค่ะ ยายป้อน ป้อน ผมไหมครับ อ่านไม่ได้ขอโทษนะจ๊ะ เราก็กินมือเหมือนกันอร่อยดี <laughs> มีพวกแล้วตบมือหน่อยเนาะ <laughs> อยู่จังหวัดอะไรคะ กินมือนะอร่อยสุดแล้วอยู่จังหวัดอะไรยายจังหวัดพิโลกนะยายกินเยอะๆยายอยู่แถวไหนของจังหวัดพิโลกแล้ว
จังหวัดพิษณุโลก อยู่แถว ไหนเนี่ย
กินมือมันแซ่บขนาดจ้าแถวไหนวะเนี่ยไม่รู้ไปแก
พิษณุโลก
พิโลกอยู่แถวไหนแล้วก็ถามอ่ะ
อยู่แถววัดพริก
แถววัดพริกเนี่ยเชียวรักยายที่สุดในโลกเลยขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกคนนะจ๊ะที่มาเป็นกำลังใจให้ยาย
เด็กกลางเยอะเนี่ยปลาพะเนี่ย
ก้างเยอะใช่ไหม
เออนี่
นี่ระวังหน่อย กินผักน้ำพริกใช้มืออร่อยมากๆใช่เนาะ ระวังก้างนะ ยายเขาบอกระวัง
กลางละกลางแข็งด้วยนะ
เหรออ๋อระวังระวัง น้องหนึ่งเป็นแม่ <laughs> ยายกินข้าวน่าอร่อยผมอยู่อำเภอวังวังน้อยอยุธยาอ๋ออยู่อยุธยาใช่ไหมจ๊ะยายน่ารักพี่หนึ่งน่ารักติดตามไปตลอดขอบคุณมากยายอายุเท่าไหร่แล้วก็ถามเนี่ย บอกเขาหน่อย
เก้าสิบสาม
นานความจำยังดี อืมเก้าสิบสามนะทุกคนยายอายุเก้าสิบสามหวยมันก็ไม่ออกซะด้วยเก้าสามเนี่ย เอาลังเอานี่มา
พอแล้วเดี๋ยว
พอแล้วใช่ไหมไม่ต้องเก็บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีฉันเก็บเองจ้ะ
นี่ไปล้างมือเดี๋ยวจะเอาเนี่ย
เธอกินอย่างเดียวพอดอกไม้
ขอบคุณมากขอบคุณ
เช็ดปากเช็ดคอนี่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 ยัง
ให้โชค
ขาวแล้วกินขาวแล้วก็ต้องหวาน วันนี้มีมีหม้อแกงเผือก กินหวานให้ชื่นใจสักหน่อยอย่ากินหมดนะ
อ้าว ไม่กินหมดแล้ว
<laughs> ผมก็อยู่อยุธยาอยู่บางปะอินประตูน้ำพระอินทร์ครับอ๋อพี่มีสอง TikTok หรือใช่จ้ามีสอง TikTok จ้าอันนี้อัน TikTok ใหม่นะจ้าก็ทำเผื่อไว้จ้า TikTok อันนั้นมันยืนยันตัวตนไม่ได้ด้วยอะค่ะเพราะว่า เราใช้เบอร์โทรศัพท์อันเก่า สร้างมันขึ้นมาเนาะอันนั้นนะแล้วก็ทีนี้ เบอร์โทรศัพท์อันนั้นมันไม่ได้ใช้มันไปไหนไปแล้ว ใช่ไหม ก็เลยมี TikTok อันใหม่มาไว้อีกอันหนึ่งสำรองไว้ <laughs> ก็แล้วก็กลางคืนก็จะไปไลฟ์ TikTok อันนู้นตอนเช้ายายกินข้าวก็จะมาไลฟ์อันนี้ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะทุกคนฝากติดตามด้วยขอบคุณมากๆเคาะจอให้กันหน่อยนะจ๊ะเคาะจอเป็นกำลังใจให้หน่อยจ้าเคาะจอเคาะใจให้หน่อยนะจ๊ะกำลังใจให้ยายดอกไม้หน่อยยายดอกไม้เขาก็ชอบไลฟ์นะเขาชอบคุยกับ เอฟ ซี นะเข้ามาก็เข้ามาทักทายไต่ถามพูดคุยได้เช้านี้คนดูสองร้อย <laughs> ดูแล้วสาวๆยายสวยน่าดู
อืม อืม
สวยไหมยายตอนสาวๆอะ
ไม่รู้ที่ตัวเองไม่รู้ว่า
ไม่ต้องล้างนะเธอ ยายบอกไม่รู้ตัวเองไม่รู้ ติดตามแล้วค่ะขอบคุณค่ะรักยายนะคะขอบคุณมากค่ะยายผมกินด้วยครับ
อืม
พี่น่ารักมากเลยค่ะดูแลอย่างดีเลยแม่หรือคะยายค่ะคุณขา ยาย คนดังค่ะยายขอบคุณค่ะคุณเพนขอบคุณนะคะ
อ่า
รับพรจากยายกันนะจ๊ะยายให้พรแล้วยายกินกินข้าวอิ่มแล้วยายเขาก็จะให้สินให้พรคนดูนะจ๊ะ
อืม ให้ทำมาค้าขึ้นนะให้รุ่งเรืองให้ร่ำรวยให้อยู่ดีกินดีอยู่เย็นเป็นสุขกันตลอดไป
ติดตามจ้ะ
ให้ <coughs> ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดอย่าให้ขัดข้องให้บริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนท้องฟ้าเฉพาะคุณให้บุญมั่นขวัญยืนอายุยืนยาวเป็นร้อยปี
อากาศร้อนไหมครับร้อนมาก ขอบคุณดอกกุหลาบนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆนะจ๊ะสำหรับดอกกุหลาบ
อยู่ดีกินดีกันตลอดไปหายโรคหายภัยให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์พูนเพิ่มตลอดไปพ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยพ้นจากความเลวร้ายตลอดไปทั้งลูกหญิงลูกชายหลานหญิงหลานชายขอให้เจริญ เจริญเจริญทุกคนนะบุญมั่นขวัญยืนตลอดไปนอนหลับได้เดินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเจ้าพ่อคุณแม่คุณบุญมั่นขวัญยืนอายุยืนยาวเป็นละเก้าร้อยปี
สาธุ เก้าร้อยปีเลยเหรอยายมันเกินไปไหม
อ๋อ
เก้าร้อยปีมันเกินไป
อืมมันก็เก่านั่นแหละ
เก้าและดี
อยู่ไปเถอะแข็งแรง
แข็งแรงแข็งแรงเหมือนยาย
แข็งแรงสมบูรณ์พูนเพิ่มตลอดไป
เหรอ
ทำอะไรก็ไม่ขัดข้อง
อืมเราคนพิจิตรก็เหมือน
บริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนท้องฟ้าอายุยืนยาวไปร้อยปีขอบคุณแม่คุณ นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนนะ
สาธุ อืมสาธุขอพรนี้จนส่งต่อถึงทุกๆคนด้วยนะจ๊ะสาธุพร้อมกันด้วยด้วยกันนะจ๊ะทุกคนขอให้ได้รับพรนี้นะจ๊ะ
อืม เออ อืม
อืม ยายเอายิ้มให้ดูหน่อย ยิ้มให้กำลังใจทุกคนหน่อยจะได้คลายร้อนบอกเออ บ๊ายบายด้วยโอ้โหส่งจูบด้วยน่ารักไหมคุณยายน่ารักไหม
โชคดีทุกคน
โชคดีทุกคนนะคะโอเคนะคะทุกคนวันนี้แค่นี้เนาะยายอิ่มแล้วเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะจ๊ะเดี๋ยวพรุ่งนี้โอ้เขาบอกให้ชัยโยด้วยยายชัยโยชัยโยหน่อย
<laughs> เออ ชัยโยชัยยะใครชนะชัยโย
เอ
เออชัยโยชัยโยชัยโย
อ ชัยโยชัยโยจ้า
ชัยโยชัยยะใครชนะต้องชัยโย
งานนะ น่ารักที่สุดค่ะว้าวจ้าโอเคนะจ๊ะทุกคนบ๊ายบายขอบคุณมากๆนะจ๊ะขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะจ๊ะ
ขอบขอบคุณค่ะ เออบุญ บุญมั่นขวัญยืนยืดยาว
ขอบคุณสำหรับความรู้สึกดีๆนะจ๊ะที่มอบให้ยายนะจ๊ะขอบคุณทุกคนจ้าสวัสดีนะจ๊ะทุกคนแล้วเจอกันใหม่
อยู่ดี อยู่ดีกินดีกันตลอดไป
นะจ๊ะ ถ้าคืนนี้ใครอยากคุยกับยายก็ไปอีก TikTok หนึ่งนะจ๊ะ
<laughs>
บ๊ายบายจ้า